หมอกเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมหมอกหนามากค่ะ
อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรจนเกิน
ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมาก็มีวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ว่า
ตัวยึดมั่นถือ
หมอกหนามากๆ
นี่แหละ ความพอใจอารมณ์เป็นอารมณ์นั่นนี่แหละ
อุ้ยหนาวมากๆค่ะคุณผู้ชมหนาวมากเลยดูหมอก
ความทุกข์
ตอนนี้ก็ 6:40 ค่ะ
ความเวียนว่ายตาย
6:40 เช้าวันพุธ
สู่ภพชาติจะไปตามจิตที่เรานึกเราคิดนั่นแหละ นะตราบใดที่เรายังมีโลภมีโกรธมีหลง
อ้าว ฝนตกอะค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้ละไม่ได้ปลดได้วางได้ปล่อยได้วางนี่แหละ
ฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะ
หนาแน่นเป็นหัดเป็นใจอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวนะคะเสียงเนี่ยค่ะ เสียงน้ำฝนมาจาก
เป็น
สังกะสี ที่จอดรถตรงนี้ค่ะ
นะเพื่อจะให้มันเบาไปถึงจุดหมายปลายทาง
แวะดูภูของคนบนฟ้าค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศข้างนอก ที่ว่าหมอกลงนี่ค่ะ
อยู่ด้วยกันเราก็ต้องอภัยกันสังคมแปลว่าการอยู่ร่วม เราไม่สามารถจะไปอยู่
ทุ่งนา อัปเดตทุ่งนาหลังบ้านค่ะ
ป่า
อัปเดตทุ่งนาบ้านๆ
ไม่มีแล้ว
เช้านี้เป็นเช้าวันที่ 31 วันพุธค่ะ
ที่ว่า คน
31 มกราคมค่ะ วันพุธค่ะ
กล้าไปอยู่คนเดียว
หมอกหนามากค่ะคุณผู้ชม หมอกหนามาก
ฉะนั้นเราต้องอยู่สังคม
อัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชม ทุกวันนะคะ ทุ่งนานาข้าวหลังบ้านค่ะ
ในการ
เคยเห็นต้นไม้ตรงนู้นชัดๆ วันนี้
ที่เราอยู่
มองเห็นแค่ลางๆค่ะ เพราะว่าหมอกหนามากๆค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าอาภรณ์ยืนอยู่ในร่มนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยค่ะ เป็นชายคาที่ว่า ยื่นออกมาประมาณ 2 เมตรค่ะ รอบๆบ้านค่ะ รอบๆบ้าน ก็ไม่ต้องตากน้ำค้างหรือว่าตากแดดเวลา ถ่ายทำคลิปวิดีโอรอบๆบ้านค่ะ ก็จะยืนอยู่ใต้ชายคาเนี่ยค่ะ ชายคาเนี่ยค่ะ
ที่ว่าเรา
เคยมองเห็นกระท่อมตรงนั้นก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ เต็มไปด้วยหมอก หมอกยามเช้าค่ะ
ขนาดถ้าไม่มีเลยมันเป็นไป
เมื่อคืนก็ฝนตกค่ะ สุโขทัย อำเภอกงไกรลาชค่ะ ฝนตก แต่ตกไม่เยอะนะคะ ตกไม่เยอะ ตอนนี้ก็ตกอีกแล้วค่ะ แต่ก็ตกไม่เยอะเหมือนกันค่ะ ตกไม่เยอะค่ะคุณผู้ชม
คนดีขนาดไหน ก็ต้องมีการฝึกจิตนิพพาน เป็นเรื่องของโลก เขาเรียกว่ามีคนรักก็ต้องมีคนชัง
หมอกหนามากค่ะ หมอกหนากว่าทุกวันค่ะ
ก็ต้องมีคน
หนากว่าทุกวัน เป็นเพราะว่าฝนตกตอนกลางคืนค่ะคุณผู้ชม ฝนตกตอนกลางคืน
คนรักให้ผิวหนังสดใส
อาภรณ์ Channel ค่ะ อัปเดตชีวิตประจำวันแบบบ้านๆนะคะคุณผู้ชม